สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผมอีกครั้งนะครับ ในรายการทีคุงซ่าเกมมิ่งนะฮะ อ่า วันนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟ
ไม่เห็นขึ้นให้กูเลย
ใช่อยู่
นี่ไง
อ่านะครับ ก็ถามแอดมินก่อนนะครับว่าเซิร์ฟอะไร นะ ตอนนี้เราจะมาชมเซิร์ฟกันเลยนะครับ อืม ก่อนแรกครับนี่นี่ นี่คือจุด spawn นะครับ นี่ อ่า นะครับ เซิร์ฟ mc-Ice ครับ อืม นี่ครับ คือจุดสมัครนะฮะ นี่ นี่ครับ แอดมินครับ นี่ นี่แอดมินเขาเขาลืมนี่ครับ แอดมิน
อ๋อ
นี่ครับ แอดมิน นะฮะ เนี่ย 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 แอดมิน เนี่ยครับ เนี่ยครับ อืม ไปชมเซิร์ฟเวอร์กันเลย นี่ อ่า บ้านแอดมิน นะ ไม่รู้นะครับ จำไม่ได้ อ่า เราไป
ป้อมไม่แตก
free item กัน กันเลยนะ อืม แอป อืม สมุดเหรอ นะครับ ก็ขออภัยนะครับที่เสียงดังนะ โอ้ย อันนี้มัน พิษนี่หว่า เอาสเต็กครับ นะครับ free item ก็เป็นดอกไม้ อะไรเนี่ย อะไรไม่รู้นะครับ ก็ อะไรก็ไม่รู้ อ่ะ เรามาดูอะไร นี่ครับ ของฟรีนะครับ นี่ นี่ มี มีพวกเนี้ยเต็มเลย นะ แอดมินตามผมมานะ แอดมินเขาลืมรหัสสกายไป อ่ะ นี่ก็ ที่อัพเลเวล นะครับ อืม นี่ครับ enchant อ๋อ shop อยู่ทางนู้น อ่า มา enchant ได้นะครับ อืม อืม ตีตี นี่ shop อุ้ย ตกใจ ได้ของบวกพันนะครับ อืม ก็ นี่ไปดู warp zone ผมไม่รู้แอดมินอ่านยังไงเนี่ย warp zone เขียนก็ผิด นะ ไปดู warp zone กันเลยนะครับ อืม อะไรเนี่ย นี่หญ้าสนาม พี วี พี เนี่ย อันเนี้ย warp zone ไปดูกันเองนะครับ อืม ก็หมดแล้วก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย